สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเราลั่นกระบาล
ช่องบาบ้า
ที่หาสาระไม่ได้เลย
เอ้ยฮ่าฮ่า
วันนี้พวกเราจะมาเล่นเกม พูดประโยคเร็วๆนะครับผม ซึ่งพวกเราก็จะ ถ้าใครพูดผิดนะเราจะมีโอกาสได้พูด3ครั้งนะครับถ้าใครครั้งสุดท้ายคือเอาจริง
เอาจริง
ถ้าใครพูดผิด หรือพูดแบบไม่ถูกอ่ะ จะโดนแบบนี้ครับ จะโดนแบบนี้นะ
แบบนี้ วันนี้เรามาชิวๆมาชิวๆไม่ได้มาเล่นใหญ่
วันนี้เรามาชิวๆนะวันนี้โอเค
ไม่มีเล่นใหญ่เล่นใหญ่
อยากจะทำให้ทุกคนแบบคลายเครียดอะครับมาคำแรกมาเลย
เล่นเลยเดี๋ยว
เอาเลย
เอาคำแรกนะ ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ทหารถือ
ไปไหม
ทหารถือปืนแบกปืนไปโบกตึก
เรามาโอนได้ออกกัน
ว่าไปที่บอกก่อน
โอ้ อ้าวมึงโก้พูดก่อน
กูออกก่อน
หรอใครเขา
ทหารแบกปืนโบกปืนไปโบกตึกดิจังไหนวะ
3รอบ
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
ถือปืน
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึก
เอาไอ้เหี้ยเอามึงกินแล้วเนี่ย
เอา อะไรวะ
เอาเร็ว
มึงพูดอีก3รอบ
ทหารแบกปืน ไปกูก็เที่ยวอย่างว่ากูยังเอามึงเอาต่อเลยกูต่อเลยกูบอกอีกแล้ว
ทหารถือปืนแบกปูนไปโบกตึกอ้าวถูกอ้าว
คือว่า
นะพูดเรียงกัน3คนเลยเอ้ามึงพูด
ถูก
ทหารถือปืนแบกปืนเพื่อถือ
ไม่ดอก บ่ได้บ่หัน
เอา คำที่2มาเลย
คำที่สอง
งาน
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
โอ้แต่ละคำ
มึงพูดเลย
อะไรวะอยากวะ
กูดูอยู่กู
เฮ้ย ตะกล้องขออีกรอบนึงขออีกรอบนึง
อีกรอบด้วยละ เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดปากฟัก กูว่าเลยแล้ว ไอ้เหี้ยไอ้คนต่อไปเลยบอกเลยมึง
คำต่อไป
เอากูผิดตรงไหนวะโอ้ย
เดี๋ยวเอาแล้วพูดต่อ เช้ายังก่อน เช้าฟาดฝักพัด
โอ้ไม่ได้ โบบอกอย่างมึงเลย
ยังก่อนบอกไม่รู้บอกไม่รู้บอกไม่รู้
เช้าฟาดผัดฟักเย็นฟาดฟักผัด
เช้าฟาดผัดพัก
มา คำต่อไป
กูว่า ได้จะคำดอก
ว่าคือใจมันไงเลยมันไงแบบว่า
ลิ้นเมียงพันกันเลย
มันไม่หน่อยอ่านไงมันเป็นแบบ
เอาอย่าง
เจอ
เอาคำต่อไปเลย
ครับต่อ
แย่ง
ต่อไป
ไปนะ ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
เอามา
ยักษ์ใหญ่ไล่ลัก
ลักไหนลักไหนลักไหน
กูเข้ามาถึงแล้วมึงจักเกี่ยวอ่ะ
มา ใครวะ
ด่ามึง
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่อ้าว
ยักษ์ใหญ่ไล่ยักษ์เล็กยักษ์เล็กไล่ยักษ์ใหญ่
ไล่ดิไล่ดิตลกอ่ะ ตลกอ่ะ ไม่หนังสืออีหลีว่ะบอกกูบอกเนี่ยเปียกขามันพันอยู่
เออ มึงดูกู
มาข้างต่อไปกูขอแบบชิวๆชิวๆชิว
ครับต่อไปนะ ตั้งใจฟังนะ
กูถึงดูแล้วเนี่ย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอฉิดแก้หิด
เฮ้ยครับคนพูด
เอาดิ เออพี่ล่ะ
เออ
บ่ได้ดิ
โอ้เป๋ๆมึงก็ไปตีเขา
มันข้ามที่เท่าใดเลยนี่โม่ไปหรอ
คำที่สี่วะ
ข้อที่สี่เนาะเอามาบอกใหม่
มา
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิดยานัดหมอชิดแก้หิดแก้ฝี
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้หิด
เอาหยุด
อย่านะ
ทำไม
ของไหนตัวของไหนตัว
เอา
พูดต่อดิ เออ
ยานัดหมอชิดแก้ฝีแก้ฝี
ไม่ใช่แก้หิดแก้ฝี
เอาแม่เรา เอาแก้ฝีไม่ใช่เหรอ
แก้หิดแก้ฝีไงมึงแก้ฝีแก้ฝี
แก้หิดของมึงแก้หิด
แก้หิดแก้ฝีอะนะ
มาตากู
กูผิดเจ้อ้าว
ว่าเดี๋ยวเปลี่ยน
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้เห็ดยานัดหมอชิดแก้เห็ดแก้ฝี
เออถูกว่ะ
ของจริงว่ะเฮ้ย
ยานัดหมอมีแก้ฝีแก้ฝี
ไอ้เหี้ย คลิปนี้มันเอาจริงว่ะมันยังไม่ผิดเลยว่ะ ไอ้เหี้ยคลิปนี้มันมาเอาจริงว่ะ
เออมีสติหน่อยเพื่อนมีสติมีสติ
เอา
มา
พระพุทธเจ้าสอนว่าถ้ามีสติเราจะชนะทุกอย่าง
โอ้
ครับต่อไป
บ่ได้หนังสืออีกแล้ว
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่น้สี
โอ ตีเอาตีกูเลยตีกูเลย
เดี๋ยวพูดก่อน
บอกด้วย
บ่ตีเลยกูบอก
ซ้ำยังก่อนอะไรนะอะไรนะตะกล้อง
พอเนี่ยมาดิ
สำลีขายหวยสำรวยขายสีสำลีเล่นหวยสำรวยเล่นสี
โอ้มึงตีกูเลยมึงตีกูเลย
เอาตีเอาตีเลยตีเลยตีเลยตีตี
สำ
ตี
เบิ่งมาย่อยเบิ่ง
เออคำว่าเถือคู่สองอ่ะมันขอหามจากร่อง
เออ
สำลีขายหวยสำรวยขายฝี
อ้าว
คู่สองคู่สองเฮ็ดทอเฮ็ดทอกูบอกแล้วจะแสดงคำว่าได้หนังสือ
เอาคำง่ายๆแล้วทีนี้
ง่ายๆสั้นๆ
ละนองละยองยะลา
แล้วนอนก็ ยังไงครับ กูเลยแล้ว กูเลยแล้วกูเจ็บ เอาสู้เลยเลยกูเลยแล้ว
อะ
โอ้ย มันกูบ่เก็บ
ละนองละยองยะลา ไม่ไง
ละนองละยองยะลา
เออ
ถึงแล้วแม่
คนไม่จริงอ่ะโอ้ยเลิกเล่นไหนโอ้
เอา
ฉันมาทำอะไรที่นี่ ฉันมาทำอะไรที่นี่ ที่ที่
คำต่อไปคำนี้พีคมาก
บ่ ที่จริงผมบ่ได้สู้คำแหละแต่ขันผมบ่ทำทาผิดคนผู้ชมที่ห้ามอ๋อขันถือสู้คำอ๋อสู้ตีตีไผกูถามไผ
เอ้ย อันนี้เอางั้นรอบนี้ไม่เอาแบบไม่ผิดเลยนะเอาแบบไม่ผิดเลยนะ
เออจัดไป
อันนี้โหมดปราบเซียนแล้วนะ
บ่ได้หนังสือบ่ได้หนังสือ
เออโหดปราบเซียน
ฟังตั้งใจฟัง
เออ
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีขนหมีของยายมอยติดอยู่บนหอยของยายมี
โอ้สาระอีกแล้ว สาระ
ยาย
ได้มีให้ได้ม้อยก่อน
เย่ ยายอะไรนะ
ยายมีขาย
ยายมีหรือยายม้อยก่อนก่อนวะ
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีคนของยายมี ติดบนหมีของ
บ่ได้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 ที่มาติดบัดอีบ่ได้เด้บ่ได้เด้
มา เอาใหม่ดิทวนใหม่ดิ
ยายมีขายหอยยายมอยขายหมีวันดีขึ้น
ตะกอไปเตียนเรื่อง เออเออ เออ
สัตว์
กูอ่านผิดอัน
ยายมอยขายหมียายมีขายหอย วันดีคืนดี หี
แม่มึงเหรอพูดไม่พอพูดไม่พอ
โอ้
พูดไม่พอครับ
แตกก็หัวกูเนี่ย
ไปไปไปคำต่อไปคำต่อไป
คำต่อไปนะ หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
เอาไหม
หมึกหก เลอะมุ้ง โอ้ตีกูซะตีกูซะ
หก
ตีกูซะ
มึกยังก่อน
เฮ้ยเบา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 
โอ้โหง้างมาจากจีนครับอันนี้ง้างเราง้างมาจากจีนเลยทีเดียว
เอาใส่ เดี๋ยวกูสวมพ่อขน อันนั้นก็
กูรู้แล้ว
เอามานะตั้งใจฟังนะ
ไปกินหมอกัน
หมึกหกเลอะมุ้งมุ้งเลอะหมึกหมด
เฮ้ยดิมันบ่มีเขาตอนนี้มันดักๆได้ดิ
เออมันมีอาวุธป้องกันวะ
มาครับต่อไป
เอาครับต่อไปนะ
ข้อที่เท่าไหร่เราเฮ้ยมีแต่เหรียญ
จับอะไรกัน
อ๋อเออไปเลย
ไม่ได้ไม่ได้
อีกสามคำ
ไม่ได้อ่ะอีกสามคำได้อีกสามคำ
อีกสามคำ
อีกสามคำก็ได้ว่า
ผมไม่เห็นดอกเกมหัวแล้วว่าติดกระข้ามอยู่
ตั้งใจฟังตั้งใจฟัง
จำทางกลับบ้านไม่ได้แล้ว
ตาตีตกต้นตาลตอตาลตำตูดตาตีตายใต้ต้นตาล
เออ
มึงตีกูเลยมึงตีกูเลย
กูไอ้อย่างเงี้ย กูก่อนกูก่อน
เออเอา
มึงตีกูก่อน มึงตีกูก่อนมึงตีกูก่อน มึงตีกูก่อนเลยตี
เอา
ตีเลย
เออเดี๋ยวเขาเริ่มกันอ่ะ เอาดิเอาดิมึงอ่ะเก่งนั่นก็ใช่เหรอ
ตา
ไม่ได้
ตายังตายัง
มันไม่น่าตานานขนาดนี้ไม่งั้นก็ตายไปแล้วถ้านานนะ
ตายัง
โอ้ยเจ็บจังวะอะไรเล็กๆทำไม
อ๋อ
ตาตีตกต้นตาล
มันเจ็บจังวะ
ต้นตาล
ไม่มันหยุดไง
ต้นตาลมันมาเจ็บมันมาเจ็บเอาโอ้ยนี่บอกกันดอกอ่ะ
มันมาเก็บเนี่ยมันสะเทือนไอ้เหี้ย
เอาอีกสองคำมาเร็ว
อันนี้คำต่อไปแบบนี้คำดีได้ยินบ่อยมากเลย ตั้งใจฟังเด้อ กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินมันติดเหงือกกินเผือกติด ฟัน กินทั้งเผือกกินทั้งมัน เออต้องกินเหรอ อยากกูกลับคำเหรอ
เปลี่ยนไว้บนนี้เดี๋ยวกู
ไอ้เหี้ยกูว่ามันก็เผือกกับกัน
อะไรนะเอาใหม่ดิตอนใหม่ดิ
ตัวนะกินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
กินมันติดเหงือกกิน
ติดเหงือกติดเหงือกไม่ใช่ติดเผือก มา
กินมันติดเหงือกกินเผือกติดฟันกินทั้งมันกินทั้งเผือกติดทั้งเหงือกติดทั้งฟัน
เอ้ยของจริงว่ะเฮ้ยโอ้ปวดหัวแล้วกู
อ่ะอันนี้คำสุดท้ายนะ
ตาบอกว่านี่มีกูบ่ได้หนังสืออยู่พูดเดียว ว่าเก่าอะล่ะ
อะ
โอเคคำสุดท้ายต่อไป ตั้งใจฟังเด้อ ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อย
เฮ้ย เฮ้ย
ได้ปะให้กูเหอะกูยังไม่ถูกสักคำเลยเฮีย กูได้คำหนึ่งแล้วเว้ย
มาตากู
เออ
ยายกินลำไยน้ำลายยายไหลย้อยเอ๊ะจะมันใจ มา
ยายกินลำไยน้ำยายอะไร
พอละพอละ โอ้
ป๊า
เป็นยังไงครับความรู้สึกวันนี้ ความรู้สึกวันนี้เป็นไงครับ ความรู้สึกวันนี้เป็นไงครับ
ผมรู้สึกว่าผมต้องการเงินบริจาคครับ
ทำไมครับเอาไปทำไม
ผมอยากเอาไปช่วยประเทศครับ
อ๋อ
ให้20คนด้วยนะครับ20คนที่ผมส่งจดหมายไป
บอกเกี่ยวแล้ว
ไม่เกี่ยวแล้วไอสัตว์ โอเคครับผมก็จบไปแล้วครับกับเกมสนุกๆของพวกเรานะครับผมถ้าใครชื่นชอบ คลิปนี้ก็อย่าลืมกด LIKE กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจพวกเราด้วยนะครับผม
เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์เอฟเฟกต์
เพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อๆไปนะครับผม แล้วก็เช่นเคยนะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็คงต้องลาทุกคนไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
โอ้ยไอ้เหี้ยกูลืมไปกูใส่หน้ากากโป้
จำทางกลับบ้านไม่ได้
มึงเบิ่งตา
ลา
ปวดหัว
เอ๊ะ
ไปไปไปทุกคนบ๊ายบาย
กูอาบน้ำไม่ยังวะ
ตรงนี้แหละ